สวัสดีครับ EP นี้เรามาคุยกันในเรื่อง 9 เวลาที่คุณจะต้องพูดว่าช่างหัวมัน หรือว่าฉันไม่แคร์นะครับ ความสงบสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้เกิดจากความพยายามที่จะทำให้ทุกคนพอใจอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ว่ามันเกิดจากการเรียนรู้ว่าอะไรที่เราควรจะใส่ใจ หรือว่าอะไรที่เราควรจะปล่อยให้มันผ่านไป มันไม่ใช่ทุกเรื่องที่มันคู่ควรกับพลังงานของเรา แล้วก็ไม่ใช่คนทุกคนที่ควรจะได้รับความสนใจจากเรานะครับ และบางครั้งสิ่งที่ทรงพลังที่สุดที่เราทำได้ก็คือการไม่แคร์ไม่ใช่เพราะว่าเราหยิ่งยโสนะครับ แต่ว่าเพราะเราชัดเจน แล้วเวลาไหนบ้างที่เราควรจะเลิกแคร์อย่างสิ้นเชิง 1. เวลาที่เขาพูดแต่เขาไม่เคยลงมือทำ ปล่อยให้ผู้คนเขานินทาไปเถอะ ปล่อยให้เขากระซิบกระซาบตามหลังคุณ ผู้คนมักจะพูดซุบซิบเสมอ โดยเฉพาะตอนที่คุณเริ่มลงมือสร้างสิ่งที่พวกเขาไม่เคยมีความกล้าพอที่จะเริ่ม ถ้าคุณมัวแต่หยุดเดินเพื่อที่จะขว้างก้อนหินใส่สุนัขที่เห่าใส่คุณตลอดทาง คุณก็จะไม่มีวันไปถึงปราสาทในฝันนะครับ จงเดินต่อไปโดยไม่สนใจเสียงเห่า เพราะว่าเสียงพูดคำซุบซิบนินทามันจะเงียบไปเอง ถ้าเราไม่ให้พลังกับมัน เราทุกคนล้วนเคยผ่านช่วงเวลาที่คำพูดจากคนอื่นมาบั่นทอนจิตใจ เราเคยหยุดชะงักเพียงเพราะว่าคำวิจารณ์ของคนที่ไม่เคยเข้าใจเราเลย แต่ว่าถ้าเราหยุดทุกครั้งที่มีคนพูดถึงเราในแง่ลบ เราก็จะไม่มีวันก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้เลย อย่าลืมว่าคนระดับสตีฟ จ็อบส์ก็เคยถูกหาว่าเพี้ยน คนระดับอีลอน มัสก์ก็เคยถูกมองว่าเป็นคนที่เพ้อฝัน จนวันที่พวกเขาสร้างสิ่งที่เปลี่ยนโลก และเสียงวิจารณ์ก็หายไปอย่างเงียบๆ และที่น่าขำกว่านั้นก็คือคนที่เคยวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าซุบซิบนินทาอย่างเผ็ดร้อน ก็ได้เปลี่ยนมาเป็นยกยอสรรเสริญไปด้วยซ้ำนะครับ คนที่พูดมากที่สุดมักจะเป็นคนที่ทำน้อยที่สุด อย่าเสียเวลาไปตอบโต้อะไรที่ไม่มีวันนำพาเราไปข้างหน้า เพราะว่าเวลาคือทรัพย์สินที่เราไม่สามารถที่จะซื้อคืนได้ อย่าให้มันหมดไปกับคนที่ไม่ได้เดินเคียงข้างเราตั้งแต่แรกนะครับ เวลาที่เราควรเลิกแคร์อย่างสิ้นเชิงข้อที่ 2 ก็คือ เมื่อคุณถูกตัดสินเพียงเพราะว่าคุณเลือกตัวเอง พวกเขาจะเรียกคุณว่าคนเห็นแก่ตัว เมื่อคุณหยุดเสียสละตัวเองเพื่อคนทุกคน เมื่อคุณเริ่มพูดว่าไม่ เมื่อคุณเริ่มเลือกสุขภาพจิตของตัวเองมากกว่าการทำตามคาดหวังของคนอื่น แต่ว่าความจริงก็คือการเคารพตัวเองมันไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวอะไรเลย มันคือกลไกการพัฒนาชีวิตเพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายของตัวเองเท่านั้นเองนะครับ คุณจะพบว่าคนที่ไม่สามารถควบคุมคุณให้เป็นไปตามใจของพวกเขาได้อีกต่อไป บางคนก็จะเริ่มกล่าวหาว่าคุณเปลี่ยนไป แต่ว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้เปลี่ยนไป คุณก็แค่เลิกเจ็บแทนคนอื่น คุณแค่เลิกยอมให้ความสุขของคุณเป็นของคนอื่น แล้วคุณเริ่มยืนหยัดในฐานะของมนุษย์คนหนึ่งที่มีขอบเขต มีหัวใจ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะพักเมื่อตัวเองอยากจะพัก คนที่ทำให้คุณรู้สึกผิดเพียงเพราะว่าคุณต้องการพื้นที่ส่วนตัวบ้าง เพียงเพราะว่าคุณเลือกที่จะหยุดรับพลังลบ คนคนนั้นไม่ควรอยู่ใกล้กับสันติสุขที่คุณกำลังสร้างอยู่ในใจของคุณเองนะครับ ไม่มีใครสามารถที่จะแบกทุกคนได้ตลอดไป และคุณก็ไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครเห็นว่าการเลือกตัวเองคือความกล้าไม่ใช่ความผิด เวลาที่เราควรเลิกแคร์อย่างสิ้นเชิงข้อที่ 3 ก็คือ เมื่อพวกเขาคาดหวังให้คุณต้องอธิบายการเติบโตของตัวเองให้พวกเขาฟัง คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครฟังว่าทำไมคุณถึงเปลี่ยนไปทำไมคุณถึงไม่ชอบงานเดิมทำไมคุณถึงต้องเลิกคบเพื่อนบางคนทำไมคุณถึงไม่รู้สึกเหมือนเดิมกับบางที่บางทางที่คุณเคยอยู่มานะครับการเติบโตไม่จำเป็นต้องได้รับการอนุมัติจากใครคุณสามารถที่จะเติบโตได้แม้ว่าคนรอบข้างจะยังย่ำอยู่ที่เดิมก็ตาม บางคนอาจจะรู้สึกไม่สบายใจบางคนอาจจะพูดว่าคุณเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมแต่นั่นแหละมันคือสัญญาณว่าคุณกำลังก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซนนะครับ อย่าทำตัวให้หดเล็กลงเพียงเพราะว่าคนรอบข้างยังไม่พร้อมที่จะขยายตัวขึ้นมาเท่าคุณอย่ายอมลดแสงของตัวเองลงเพื่อให้ใครสบายตาการเติบโตมันยุ่งยากบางครั้งมันก็เหงามันก็มีทั้งน้ำตาและการตัดสินใจที่ยากลำบากแต่ว่าปลายทางของการเติบโตก็คืออิสรภาพของตัวคุณเอง ถ้าคุณยังยึดติดอยู่กับความต้องการของคนอื่นคุณก็จะไม่มีวันรู้ได้เลยว่าจริงๆแล้วคุณสามารถไปได้ไกลแค่ไหน ปล่อยให้พวกเขารู้สึกแปลกแยกไปก่อนเพราะว่าคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะทำตัวให้พอดีกับใครแต่คุณเกิดมาเพื่อเต็มที่กับชีวิตของตัวเอง เวลาที่เราควรจะเลิกแคร์อย่างสิ้นเชิงข้อที่ 4 ก็คือ เมื่อการถูกปฏิเสธจากคนอื่นกลายเป็นการบอกว่าคุณไม่มีค่าพวกเขาไม่โทรกลับหาคุณพวกเขาบอกปัดความต้องการของคุณพวกเขาทิ้งคุณไปแล้วยังไงต่อการถูกปฏิเสธไม่ใช่คำพิพากษาให้คุณรับโทษมันไม่ใช่การบอกว่าคุณไม่ดีพอแต่ว่ามันคือทิศทางใหม่ที่ชีวิตอยากให้คุณลองมองหา หลายคนใช้ทั้งชีวิตวิ่งหนีความเจ็บปวดจากการถูกปฏิเสธจากคนอื่นแล้วก็ลืมไปว่าบาดแผลเล็กๆจากคำว่าไม่ มันสามารถเป็นสะพานสู่การเติบโตที่ยิ่งใหญ่ได้ อย่าให้ทุกประตูที่ปิดทำให้หัวใจของคุณปิดตามไป อย่าให้การไม่ได้รับเลือกจากคนอื่นกลายเป็นข้ออ้างในการที่คุณจะไม่พยายามอีกต่อไปเลย ถ้าคุณล้มคุณก็แค่ลุกขึ้นแล้วก็ปัดฝุ่นให้ตัวเองแล้วก็เดินต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่เคยถูกปฏิเสธแต่ว่าคือคนที่ไม่ยอมจำกัดคุณค่าของตัวเองด้วยคำพูดของคนอื่น โทมัสเอดิสันล้มเหลวหลายพันครั้งก่อนที่เขาจะได้หลอดไฟ J.K. Rowling ถูกปฏิเสธต้นฉบับแฮร์รี่พอตเตอร์มากกว่า10สำนักพิมพ์โอกาสที่คุณรออยู่อาจจะซ่อนอยู่เบื้องหลังคำว่าไม่เพียงแค่ครั้งเดียวจงอย่าหยุดเคาะประตูใหม่เพราะวันหนึ่งมันจะมีประตูบานหนึ่งเปิดออกเสมอและคุณจะเข้าใจว่าทุกการปฏิเสธที่ผ่านมามันไม่เคยปิดคุณไว้ได้แต่มันแค่พาคุณไปยังที่ที่เหมาะสมกับคุณจริงๆเท่านั้นเอง คุณผู้ฟังที่ฟัง EP นี้อยู่แล้วก็อยากจะได้บทความที่ใช้ทำสคริปต์ของ EP นี้ไปอ่านนะครับที่จะช่วยให้เข้าใจลึกซึ้งมากกว่าการฟังเพียงอย่างเดียวก็สามารถที่จะขอไฟล์ PDF เนื้อหาของ EP นี้ไปอ่านได้ฟรีเลยนะครับโดยดูวิธีการขอไฟล์ได้จากคำอธิบายคลิปที่เขียนเอาไว้ด้านล่างนะครับหรือว่าท่านใดอยากจะให้กำลังใจช่องนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ตอนนี้เลยนะครับ เวลาที่เราควรจะเลิกแคร์อย่างสิ้นเชิงข้อที่ 5 ก็คือ เมื่อพวกเขาหัวเราะเยาะความฝันของคุณ ถ้าความฝันของคุณยังไม่บ้าบิ่นพอจนทำให้คนใจเล็กหัวเราะ แปลว่าคุณอาจจะยังเล่นเล็กเกินไปเล่นใหญ่ไม่พอคนที่เยาะเย้ยคุณในวันนี้อาจจะกลับมาถามคุณในวันข้างหน้าว่าคุณทำได้ยังไงเพราะว่าคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะถูกกลืนหายไปกับฝูงชนแต่ว่าคุณเกิดมาเพื่อที่จะโดดเด่นจนใครก็ไม่อาจมองข้าม คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายให้คนที่ไม่เห็นภาพฝันของคุณเข้าใจเพราะนั่นไม่ใช่ความฝันของเขาและไม่ใช่ภารกิจของคุณที่จะต้องทำให้พวกเขาเชื่อ ทุกคนที่ยิ่งใหญ่ในโลกใบนี้ล้วนเคยถูกหัวเราะเยาะตอนที่พวกเขาเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นวอลต์ดิสนีย์ที่ถูกหาว่าเป็นคนที่ไร้จินตนาการหรือว่าโคโค่ชาแนลที่ท้าทายกฎของแฟชั่นจนมีคนดูถูกดูหมิ่นแต่ว่าพวกเขาก็ไม่เคยหยุดฝันพวกเขาไม่ยอมให้เสียงหัวเราะทำให้หัวใจของพวกเขานั้นสั่นคลอน และในที่สุดพวกเขาก็กลายเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เหมือนคุณที่กำลังเริ่มต้นในวันนี้ เวลาที่เราควรเลิกแคร์อย่างสิ้นเชิงข้อที่ 6 ก็คือเมื่อคุณเดินออกจากครอบครัวที่เป็นพิษ สายเลือดไม่ควรกลายเป็นโซ่ตรวนการที่ใครสักคนเป็นครอบครัวก็ไม่ได้แปลว่าเขามีสิทธิ์ที่จะทำร้ายคุณได้ตลอดเวลา ถ้าหากว่าเขาโกหกหลอกลวงกดทับคุณให้เล็กลงหรือว่าดูดพลังชีวิตของคุณไปทุกครั้งที่เข้าใกล้คุณก็มีสิทธิ์ที่จะเดินออกมา เพราะว่าครอบครัวไม่ควรเป็นข้ออ้างในการใช้ความรุนแรงทางใจและความสงบในใจนั้นไม่ใช่ของที่ฟุ่มเฟือยแต่มันคือความจำเป็นที่คุณสมควรจะได้รับ บางครั้งการเป็นผู้ใหญ่ที่แท้จริงคือการกล้าตัดสัมพันธ์กับคนที่อยู่กับเรามาเพื่อรักษาตัวตนที่แท้จริงของเราเอาไว้ถึงแม้มันจะเจ็บถึงแม้มันจะเหงาแต่มันคือก้าวแรกของอิสรภาพของชีวิต คุณไม่ได้ผิดที่รักตัวเองคุณไม่ได้ผิดที่เลือกสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยกว่าคนที่กล้าเดินออกมาจากครอบครัวที่เป็นพิษคือคนที่กล้าเขียนเรื่องราวชีวิตของตัวเองเสียใหม่โดยไม่ยอมให้บาดแผลเดิมๆเป็นบทนำของทุกบทถัดไปของชีวิต เวลาที่เราควรเลิกแคร์อย่างสิ้นเชิงข้อที่ 7 เมื่ออดีตพยายามย้อนกลับมาหลอกหลอนคุณ คุณไม่ใช่คนนั้นอีกต่อไปคุณเคยทำพลาดคุณเคยล้มและคุณเคยหลงทางแต่ว่าคุณก็ลุกขึ้นมาแล้วและคุณเดินต่อ อย่าให้ความรู้สึกผิดมัดคุณไว้กับเวอร์ชั่นเก่าของตัวเอง เวอร์ชั่นที่คุณได้ฝังกลบลงไปแล้วด้วยน้ำตาหยาดเหงื่อและบทเรียนแห่งชีวิต การเติบโตคือการเรียนรู้และการเรียนรู้คือการเคลื่อนไหวไปข้างหน้าอดีตไม่ได้มีไว้ให้คุณกอดเอาไว้แต่มันมีไว้ให้คุณกล้าที่จะเดินผ่าน ใช่แล้วคุณเคยอ่อนแอคุณเคยเสียใจคุณเคยทำเรื่องที่คุณไม่ภูมิใจในตัวเองแต่คุณก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว อดีตไม่ได้มีสิทธินิยามว่าคุณคือใครมันเป็นเพียงบทแรกและบทหนึ่งในหนังสือที่คุณยังเขียนไม่จบคุณต่างหากที่เป็นคนตัดสินใจว่าบทสุดท้ายและหน้าสุดท้ายของชีวิตคุณจะจบลงอย่างไรทุกคนล้วนเคยมีเงามืดแต่คนที่มีพลังจริงๆก็คือคนที่ไม่หนีเงานั้นแต่ว่ายืนขึ้นพร้อมกับมันแล้วเดินไปข้างหน้าด้วยศักดิ์ศรีที่สร้างขึ้นใหม่ จงปล่อยให้อดีตอยู่ในที่ของมันไม่ต้องปฏิเสธมันแต่ก็อย่าให้มันเป็นผู้ควบคุมชีวิตของคุณอีกต่อไป เวลาที่เราควรเลิกแคร์อย่างสิ้นเชิงข้อที่ 8 เมื่อฝูงชนมุ่งไปทางหนึ่งแต่ว่าหัวใจของคุณถูกดึงไปอีกทางหนึ่งจากความรู้สึกของตัวเอง หากคุณเอาแต่พยายามทำให้ทุกคนยอมรับคุณจะไม่มีวันค้นพบสิ่งที่ทำให้คุณแตกต่างและความแตกต่างนั่นแหละคือพลังพิเศษของคุณ ฝูงชนมักจะเดินวนเวียนอยู่ในวงกลมตามๆกันไปแต่ว่าผู้มีวิสัยทัศน์มักจะเดินเป็นเส้นตรงไปข้างหน้าถึงแม้จะต้องเดินคนเดียวเขาก็ยังต้องไปต่อจงฟังเสียงในใจให้ดังกว่าเสียงของโลกแม้จะมีคนไม่เข้าใจแม้จะถูกตั้งคำถามแต่นั่นแหละคือสัญญาณว่าคุณกำลังทำสิ่งที่เป็นตัวเองอย่างแท้จริง โลกนี้ไม่ได้เปลี่ยนด้วยคนที่เดินตามคนอื่นแต่มันเปลี่ยนด้วยคนที่กล้าที่จะเบี่ยงเบนทิศทางออกไปจากคนอื่น คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะทำตัวให้กลมกลืนแต่คุณเกิดมาเพื่อเปล่งแสงและเปลี่ยนแปลง และบางครั้งแสงนั้นอาจจะสว่างเกินไปสำหรับบางคนแต่มันไม่ใช่ปัญหาของคุณจงเดินไปในทางของคุณแม้จะไม่มีใครเข้าใจเพราะว่าสุดท้ายแล้วเส้นทางที่แท้จริงของคุณจะนำพาคนที่เข้าใจคุณมาหาคุณเอง เวลาที่เราควรจะเลิกแคร์อย่างสิ้นเชิงข้อที่ 9 เมื่อคุณต้องปกป้องความสงบในใจเหมือนชีวิตขึ้นอยู่กับมันเพราะว่ามันคือเรื่องของชีวิตจริงๆความสงบในใจของคุณคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตใจของคุณคือวิหารศักดิ์สิทธิ์และจิตวิญญาณของคุณไม่ใช่สมบัติสาธารณะใครก็ตามที่เข้ามาเพื่อนำเรื่องดราม่าคำโกหกและพลังงานเน่าเสียมาปล่อยใส่คุณไม่สมควรจะได้พื้นที่ในชีวิตของคุณเลย ในโลกที่วุ่นวายและก็เต็มไปด้วยคลื่นพลังลบความเงียบคือเกราะป้องกันและระยะห่างคืออาวุธ คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่ตอบคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่ยุ่งคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าใครอยู่ใครไปในชีวิตของคุณเพราะนี่คือเรื่องของการอยู่รอดของคุณเองไม่ใช่แค่เรื่องของอารมณ์ความรู้สึก การปกป้องพลังงานของคุณไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัวแต่มันคือการรักษาชีวิตไว้ไม่ให้หลงทาง ถ้าหัวใจของคุณต้องพังเพราะว่าคุณต้องมีมารยาทต่อคนอื่นคุณก็ควรเลือกความเงียบมากกว่า คนที่ไม่เคารพพลังงานของคุณไม่สมควรได้รับอนุญาตให้เข้ามาในวิหารศักดิ์สิทธิ์แห่งจิตใจที่คุณต้องบำรุงรักษาดูแล จงปกป้องความสงบในใจเหมือนคุณกำลังอยู่ในสนามรบเพราะว่าจริงๆแล้วมันคือสมรภูมิชีวิตของคุณเองนั่นเองครับ สรุปสั้นๆอีกครั้งหนึ่ง 9 เวลาที่คุณต้องพูดว่าช่างหัวมัน 1. เมื่อพวกเขาแค่พูดแต่ไม่เคยลงมือทำอย่าเสียพลังไปกับการตอบโต้คนที่เอาแต่พูดแต่ไม่ทำเพราะว่าเสียงรบกวนจะหายไปเองถ้าคุณยังเดินต่อ 2. เมื่อคุณถูกด่าหรือว่าถูกกล่าวหาว่าเห็นแก่ตัวเพียงเพราะว่าคุณเลือกตัวเองการรักตัวเองไม่ใช่ความผิดคุณมีสิทธิ์ปฏิเสธสิ่งที่ทำให้คุณทุกข์โดยไม่ต้องรู้สึกผิด 3. เมื่อมีคนถามว่าทำไมคุณถึงเปลี่ยนไปคุณไม่จำเป็นต้องอธิบายความเติบโตของตัวเองให้ใครเข้าใจเดินหน้าต่อไปแม้จะไม่มีใครตามคุณทัน 4. เมื่อการถูกปฏิเสธทำให้คุณหมดคุณค่าคำว่าไม่ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ดีพอมันแค่พาคุณไปยังที่ที่ใช่กว่าอย่าหยุดแค่เพราะว่าคุณโดนปฏิเสธ 5. เมื่อความฝันของคุณถูกหัวเราะเยาะ คนที่หัวเราะเยาะคุณวันนี้อาจจะเป็นคนที่ถามวิธีจากคุณในวันหน้าว่าคุณทำได้ยังไง อย่าปล่อยให้เสียงหัวเราะทำให้คุณหยุด 6. เมื่อคุณตัดคนเป็นพิษออกแม้เขาจะเป็นคนในครอบครัว ความสัมพันธ์แบบทำร้ายไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องทน เพียงเพราะว่ามีสายเลือดเดียวกัน 7. เมื่ออดีตพยายามกลับมาหลอกหลอนคุณอีก คุณไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ปล่อยให้อดีตอยู่ในที่ของมัน และเดินหน้าต่อไปด้วยตัวตนใหม่ของคุณ 8. เมื่อทุกคนไปทางหนึ่ง แต่หัวใจของคุณไปอีกทาง ความแตกต่างไม่ใช่จุดอ่อน แต่มันคือพลังพิเศษของคุณ เดินตามเสียงของตัวเอง แม้ไม่มีใครเข้าใจ 9. เมื่อคุณต้องปกป้องความสงบในใจ เหมือนชีวิตคุณขึ้นอยู่กับมัน ใครก็ตามที่ทำให้จิตใจของคุณวุ่นวายซ้ำๆ ไม่ควรอยู่ในชีวิตของคุณ ความสงบของคุณคือสิ่งที่คุณต้องปกป้องที่สุด ขอบคุณนะครับที่รับชมและรับฟังคลิปจาก Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องที่สร้างขึ้นเพื่อที่จะส่งต่อพลังบวก ความคิดดีๆ แล้วก็แรงบันดาลใจในการทำให้คุณกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองมากขึ้นในทุกๆวันนะครับ นอกจากการฟังเนื้อหาในคลิปวิดีโอแล้วนะครับสำหรับท่านที่ชอบการพัฒนาตัวเองด้วยการอ่าน ผมก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะมอบให้กับคนที่รักการอ่าน เหมือนกับที่ผมเองเป็นคนที่รักการอ่านมาตลอดชีวิต และช่องนี้ก็เกิดขึ้นเพราะว่าจุดเริ่มต้นในการเป็นคนรักการอ่านนะครับ คุณทราบอยู่ดีแล้วครับว่าการอ่านคือการลงทุนในตัวเองที่คุ้มค่าที่สุด เพราะว่าเมื่อคุณอ่านคุณได้คิดลึกตกผลึกได้ง่ายกว่าการฟังนะครับ คุณจะได้เชื่อมโยงกับความคิดได้หลากหลายขึ้น สมองจะทำงานเป็นระบบมากขึ้น และที่สำคัญ คุณจะซึมซับความรู้ได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในรูปแบบและเวลาของคุณเองนะครับ ทุกคลิปวิดีโอในช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดนะครับ ซึ่งตอนนี้มีมากกว่า 640 EP แล้วนะครับ ผมใช้เวลาในการเขียนสคริปต์บรรจงค้นคว้า รวบรวม คัดเลือกเนื้อหา วิเคราะห์ ขยายความ สรุป และก็เรียบเรียงความคิดออกมาอย่างละเอียดนะครับ แล้วก็ทุกคลิปมีบันทึกเอาไว้เป็นไฟล์ PDF ที่อ่านง่ายสบายตา เปิดอ่านได้จากทุกอุปกรณ์นะครับ ไฟล์ PDF ก็คือไฟล์ชนิดเดียวกับ e-book ประเภทหนึ่งนะครับ เพราะผมเชื่อว่าเนื้อหาที่ดีและก็ทรงคุณค่านั้นไม่ควรผ่านไปแค่ทางการฟังเท่านั้น แต่ควรถูกบันทึกไว้เป็นความรู้ที่คุณสามารถหยิบมาอ่านได้เสมอ ทวนซ้ำได้ทันที และการพัฒนาตัวเองนั้นต้องทำต่อเนื่องเป็นเวลายาวนาน และก็ทำซ้ำๆอยู่เสมอนะครับ ผมได้เปิดพื้นที่พิเศษสำหรับคนที่เป็นคนรักการอ่านตัวจริงนะครับ ให้คุณสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกรายปีของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้นะครับ คุณจะได้อ่านไฟล์ PDF ของทุกบทความสคริปต์ของทุก EP ที่ผมนำมาทำเป็นคลิปในช่องนี้นะครับ ทั้ง EP ปกติ EP ที่เป็นสรุปหนังสือ แล้วก็ EP ที่เป็น e-book ครบถ้วนทุก EP ของช่องนี้เลยนะครับ ในราคาเพียงปีละ 950 บาทนะครับ เท่ากับเนื้อหาทรงคุณค่าที่คัดเลือกมาอย่างดี คุณจะได้อ่านทั้งหมดย้อนหลังตั้งแต่ EP ที่ 1 เป็นต้นมา เรื่องละไม่ถึง 3 บาทนะครับ และที่สำคัญก็คือจะเพิ่ม EP ใหม่ที่จะลงต่อไปข้างหน้าอีก 1 ปีนับจากวันที่คุณสมัครให้ด้วยนะครับ จะเพิ่มไปเรื่อยๆ แต่ละปี ซึ่งจะทำปีละไม่ต่ำกว่า 200 EP นะครับ ซึ่งจะอัปเดตไฟล์ PDF ให้คุณหลังจากที่ลงคลิปแต่ละตอนประมาณ 10 วันนะครับ อันนี้จะสุดคุ้มอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นสมาชิกรายปีก็จะได้อ่าน EP ที่เป็น Ebook ของผมซึ่งมีหลายเล่มนะครับที่มีขายอยู่ในร้าน Ebook ต่างๆหลายร้านซึ่งเฉพาะราคาค่า Ebook แต่ละเล่มก็เกินราคาค่าสมาชิกไปแล้วนะครับแต่ว่าด้วยแพ็กเกจสมาชิกรายปีคุณจะได้อ่านหมดทุกเล่มพร้อมกับ EP อื่นๆอีกหลายร้อย EP นะครับคุณจะมีบทความและก็ Ebook ที่คัดสรรเนื้อหาไว้อย่างดีเอาไว้ทบทวนซึมซับและก็นำไปต่อยอดชีวิตของตัวเองได้ทุกเมื่อนะครับและพิเศษสุดนะครับในช่วงนี้สำหรับสมาชิกใหม่ทุกคนที่สมัครอ่านบทความสคริปต์แบบรายปีนะครับผมจะขอมอบหนังสือ As a Man Thinketh มนุษย์สั่งการจักรวาลทำตามหนังสืออมตะที่ตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อประมาณ100ปีก่อนแล้วก็มียอดจำหน่ายทั่วโลกมาแล้วไม่น้อยกว่า40ล้านเล่มเป็นคัมภีร์ต้นแบบของหนังสือพัฒนาตัวเองนะครับเป็นฉบับที่ผมสุระนวลประดิษฐ์แอดมินของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดนะครับเป็นผู้แปลแล้วก็เรียบเรียงด้วยตัวเองนะครับจัดพิมพ์เป็นหนังสือเล่มมอบให้คุณฟรี1เล่มส่งถึงบ้านนะครับ อย่าลืมนะครับการอ่านคือการฝึกสมองให้เฉียบคมการอ่านคือการต่อยอดความรู้ที่คุณจะฟังแล้วก็ไปทบทวนได้อย่างลึกซึ้งและทุกไฟล์ PDF ที่ผมจัดทำก็คือความรู้ที่คุณลงทุนเก็บสะสมไว้ใช้ได้ตลอดชีวิตนะครับ ติดต่อสมัครสมาชิกรายปีนะครับได้ที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้หรือว่าแอดไลน์สอบถามได้ที่ Line ID @unlimitedmindset หรือว่าจาก QR Code ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุน Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดให้เราได้เติบโตและก็ส่งมอบสิ่งดีๆร่วมกันนะครับขอบคุณมากครับ